เดี๋ยวป้าติ๋มพาไปดูนะคะ นี่ก็เป็น อันนี้ข้างล่างค่ะ ตรงเนี้ยเป็นข้างล่างตรงน้ำไหลทีนี้น้ำมันหยุดไหลแล้วค่ะป้าติ๋มจะสูบข้างบนทำ นาปังนะคะ เป็นคลองธรรมชาติค่ะมันลึกลึก ลึกพอประมาณค่ะ อันนี้คือสวนป้าติ๋ม มีคลองนะคะเป็นคลองธรรมชาตินะคะยาวนะคะ ทีนี้ป้าติ๋มก็เลยมาทำกักไว้ ไว้ใช้ในฤดู ป้าติ๋มก็เอาไป ตักไป รด นี่ก็มีข้างล่างนะคะ นี่คือข้างล่าง เหลงนะคะ ตอนนี้ก็ น้ำก็ ยังพอใช้พอสมควรนะคะตอนนี้ ติ๋มก็เอาไป ตักไป รด เป็นคลองธรรมชาติค่ะมันลึกลึก ลึกพอประมาณค่ะ อันนี้คือสวนป้าติ๋ม มีคลองนะคะเป็นคลองธรรมชาตินะคะยาวนะคะ ทีนี้ป้าติ๋มก็เลยมาทำกักไว้ ไว้ใช้ในฤดู มีคลองนะคะเป็นคลองธรรมชาตินะคะยาวนะคะ ทีนี้ป้าติ๋มก็เลยมาทำกักไว้ ไว้ใช้ในฤดู ป้าติ๋มก็ตั้งเครื่องสูบน้ำไว้นะคะ เป็นคลองธรรมชาติค่ะมันลึกลึก ลึกพอประมาณค่ะ อันนี้คือสวนป้าติ๋ม เป็นคลองธรรมชาติค่ะมันลึกลึก ลึกพอประมาณค่ะ อันนี้คือสวนป้าติ๋ม สูบน้ำไว้ ตรงนู้นข้างบนก็เป็นพริกป้าติ๋มนะคะ ข้างบนนี้ก็เป็นสวนมันนะคะป้าติ๋มเพิ่งปลูก เห็นไหมคะ มีคลองนะคะเป็นคลองธรรมชาตินะคะยาวนะคะ ทีนี้ป้าติ๋มก็เลยมาทำกักไว้ ไว้ใช้ในฤดู ป้าติ๋มก็สูบรดพริกนะคะ รดพริกรดสวนป้าติ๋มนะคะ ติ๋มก็เอาไป ตักไป รด ทางโน้นนะคะ สูบน้ำลงทางขึ้น นี่ค่ะป้าติ๋มก็ตั้งระบบน้ำไว้นะคะ พามาดูข้างล่างนะคะไม่ใช่ข้างบนข้างล่างก็น้ำเยอะอยู่นะคะ พอใช้อยู่ ติ๋มก็เอาไป ตักไป รด เขาเรียกอะไรอะคะเขาเรียก ทดป้าติ๋มนะคะ ทดทำปิดไว้กั้นน้ำไว้นะคะ คนขยันป้าติ๋มกำลัง พ่นน้ำ พ่นพ่นปุ๋ยให้ให้มันนะคะ สวนมันฝั่งนี้ คนขยันป้าติ๋มกำลังพ่นน้ำ พ่นพ่นปุ๋ยให้ให้มันนะคะ สวนมันฝั่งนี้ เดี๋ยวป้าติ๋มพาไปดูนะคะ นี่ก็เป็น นี่ก็มีข้างล่างนะคะ นี่คือข้างล่าง ดูน้ำลงค่ะ ป้าติ๋มพาไปดูนะคะ นี่ก็เป็น ป้าติ๋มก็สูบรถพริกนะคะ รถพริกรถสวนป้าติ๋มนะคะ ผัก พืชผักสวนครัวป้าติ๋มนะคะป้าติ๋มก็ปลูกไว้แถวนี้นะคะ นี่ป่ากล้วยนี่สวนป้าติ๋มตรงนี้ มีคลองนะคะเป็นคลองธรรมชาตินะคะยาวนะคะ ทีนี้ป้าติ๋มก็เลยมาทำกักไว้ ไว้ใช้ในฤดู ป้าติ๋มก็สูบรถพริกนะคะ รถพริกรถสวนป้าติ๋มนะคะ ป้าติ๋มก็เอาไป ตักไป รด นี่ค่ะป้าติ๋มก็ตั้งระบบน้ำไว้นะคะ ติ๋มก็เอาไป ตักไป รด เขาเรียกอะไรอะคะเขาเรียก ทดป้าติ๋มนะคะ ทดทำปิดไว้กั้นน้ำไว้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าติ๋มพามาชมแหล่งน้ำเนาะ บ่อน้ำที่ป้าติ๋มทำกัก สูบน้ำไว้ ตรงนู้นข้างบนก็เป็นพริกป้าติ๋มนะคะ ข้างบนนี้ก็เป็นสวนมันนะคะป้าติ๋มเพิ่งปลูก เห็นไหมคะอันนี้ข้างล่างค่ะ ตรงเนี้ยเป็นข้างล่างตรงน้ำไหลทีนี้น้ำมันหยุดไหลแล้วค่ะป้าติ๋มจะสูบข้างบนทำ นาปังค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าติ๋มพามาชมแหล่งน้ำเนาะ บ่อน้ำที่ป้าติ๋มทำไก่ ป้าติ๋มก็ตั้งเครื่องสูบน้ำไว้นะคะ นี่ค่ะป้าติ๋มก็ตั้งระบบน้ำไว้นะคะ เป็นคลองธรรมชาติค่ะมันลึกลึก ลึกพอประมาณค่ะ อันนี้คือสวนป้าติ๋ม ค่ะมาดูข้างล่างนะคะไม่ใช่ข้างบนข้างล่างก็น้ำเยอะอยู่นะคะ พอใช้อยู่ สูบน้ำไว้ ทางนู้นข้างบนก็เป็นพริกป้าติ๋มนะคะ ข้างบนนี้ก็เป็นสวนมันนะคะป้าติ๋มเพิ่งปลูก เห็นไหมคะเหลงนะคะ ตอนนี้ก็ น้ำก็ ยังพอใช้พอสมควรนะคะตอนนี้ เตะ ป้าติ๋มก็ตั้งเครื่องสูบน้ำไว้นะคะ ฝั่งโน้นนะคะ มาดูข้างล่างนะคะไม่ใช่ข้างบนข้างล่างก็น้ำเยอะอยู่นะคะ พอใช้อยู่ ผัก พืชผักสวนครัวป้าติ๋มนะคะป้าติ๋มก็ปลูกไว้แถวนี้นะคะ นี่ป่ากล้วยนี่สวนป้าติ๋มตรงนี้ มาดูข้างล่างนะคะไม่ใช่ข้างบนข้างล่างก็น้ำเยอะอยู่นะคะ พอใช้อยู่ นี่ค่ะป้าติ๋มก็ตั้งระบบน้ำไว้นะคะ เขาเรียกอะไรอะคะเขาเรียก ทดป้าติ๋มนะคะ ทดทำปิดไว้กั้นน้ำไว้นะคะ อันนี้ข้างล่างค่ะ ตรงนี้เป็นข้างล่างตรงน้ำไหลทีนี้น้ำมันหยุดไหลแล้วค่ะป้าติ๋มจะสูบข้างบนทำ นาปังนะคะ คน คนขยันป้าติ๋มกำลัง พ่นน้ำ พ่นพ่นปุ๋ยให้ให้มันนะคะ สวนมันฝั่งนี้ ผัก พืชผักสวนครัวป้าติ๋มนะคะป้าติ๋มก็ปลูกไว้แถวนี้นะคะ นี่ป่ากล้วยนี่สวนป้าติ๋มตรงนี้ นี่ค่ะป้าติ๋มก็ตั้งระบบน้ำไว้นะคะ มาจากข้างล่างนะคะ คนขยันป้าติ๋มก็ไปพ่นปุ๋ยนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ป้าติ๋มปลูกพริกปลูกกล้วย นี่ก็มีข้างล่างนะคะ นี่คือข้างล่าง ค่ะมาดูข้างล่างนะคะไม่ใช่ข้างบนข้างล่างก็น้ำเยอะอยู่นะคะ พอใช้อยู่ แหลงนะคะ ตอนนี้ก็ น้ำก็ ยังพอใช้พอสมควรนะคะตอนนี้ เขาเรียกอะไรอะคะเขาเรียก ทดกระติ๋มนะคะ ทดทำปิดไว้กัน